สวัสดีค่ะ ตามแบบเพื่อนๆส่งมาให้ทำนะคะ เป็นขอบ ขอบใหญ่นะคะ ประมาณสามนิ้ว มีกระเป๋าเฉียง ตรงนี้จะเป็นต่อมีทวิต เล่นสีนะคะ กระเป๋าเฉียง ตรงเนี้ยเล่นสี ต่อเล่นสีนะคะ ด้านหลัง ต่อเท่ากันค่ะ สามนิ้ว ไม่มีซิปนะคะ หน้าเรียบ หลังยางยืดอันนี้ต่อสามนิ้วเท่ากัน แต่เขาจะมีเผื่อผ้าขึ้นไปนะคะ แล้วก็พับลง เป็นยางยืด ยางยืดจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ยางยืดหนึ่งนิ้ว แต่ตรงนี้จะเป็นรอยต่อ สวมได้เลยนะคะ ไม่มีซิป ก๊อป ก๊อปเท่ากับตัวนี้เลยนะคะ จะไซส์ก็ประมาณสะโพกสี่สิบถึงสี่สิบห้าใส่ได้นะคะ ทีนี้เราก็วัดเลยค่ะ จากริมกระดาษห้านิ้ว ห้านิ้ว ห้านิ้ว ตีมาได้เลยค่ะ เป็นเส้นกลางเป้า เส้นกลางเป้านะคะ จากริมบน ลงมาสามนิ้วค่ะ สามนิ้ว ตีมาเป็นเส้นเอว หาเป้านะคะ ทำเท่าตัวอย่างเลยนะคะ เราก็จะวัด วัดรวมขอบเลยค่ะ จากด้านบน บนสุดเลยนะคะ ตรงเนี้ยขอบสามนิ้ว เราวัดบนมาเลยค่ะ แล้วก็วนมา อันนี้ด้านหน้า วนไปด้านหลังเลยค่ะ ถึงบนขอบเลยนะคะ ได้สามสิบเอ็ดนิ้ว บนสุดนี้ สามสิบเอ็ดนิ้ว เป้า สามสิบเอ็ดนิ้ว รวมขอบ หาเป้ากันนะคะ สามสิบเอ็ดนิ้ว หารสอง ลบด้วยสองนิ้วครึ่ง ได้สิบสามนิ้ว จากเส้นเอววัดลงมาเลยค่ะสิบสามนิ้ว สิบสามนิ้ว ตีมาค่ะเป็นเส้นเป้า เป้ายาวนะคะเพราะว่ารวมขอบ เราวัดขึ้นสามนิ้ว สามนิ้ว ตีมาค่ะเป็นเส้นสะโพก ดูในส่วนของ ขอบนะคะ ตรงนี้สามนิ้วเราวัดลงมาได้เลยค่ะ จากเส้นเอวนะคะวัดลงมาสามนิ้วเป็นขอบ ตีมาค่ะ ทีนี้หาส่วนของเอวก่อนนะคะวัดเข้ามาครึ่งนิ้ว ตีมาที่เส้นสะโพก วัดด้านหน้านะคะ ด้านข้าง ด้านข้างนะคะมาถึงอีกอีกข้างหนึ่ง สิบเก้านิ้ว สิบเก้าหารสอง ได้เก้านิ้วครึ่ง แล้วก็วัดมาเลยค่ะเก้านิ้วครึ่ง ดูในส่วนของสะโพก สะโพกใช้ตรงกระเป๋านะคะ เราก็วัด จากบนขอบก็ได้ค่ะลงมาถึงตรงกระเป๋า แปดนิ้วครึ่ง เราจะได้วัดสะโพกนะคะจะได้หาสะโพกคือหาแนว พอได้ปลายกระเป๋าแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยปลายกระเป๋าแล้วก็วัดสะโพกได้เลยค่ะ จากเส้นกลางเป้าเนี่ย สิบนิ้วครึ่ง แล้วก็วัดมาได้เลยค่ะสิบนิ้วครึ่ง ก็อยู่ประมาณนี้ โค้งสะโพก ตีตรงๆมาค่ะ เป้ายื่นด้านหน้าวัดออกมานิ้วครึ่ง จากมุมวัดขึ้นหนึ่งนิ้ว โค้งสามจุดนะคะ ในขณะที่ดูถ้ามือใหม่ คลิปวิดีโอเร็วไป จิ้มลงกลางจอได้เลยนะคะ จะมีรูปฟันเฟืองขึ้นมา กดไปที่รูปฟันเฟืองนะคะจะมีลดระดับความเร็วลง จากเป้ายื่นด้านหน้ากับ สะโพกจับแบ่งครึ่ง หาเกณฑ์ในการวางผ้านะคะ เส้นกลางหน้าขา ติ๊กไว้ค่ะ ได้แล้วก็วัด จากมุมนะคะ สี่นิ้วครึ่ง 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 ได้แล้วก็ตีมาค่ะ เป็นเส้น กลางหน้าขา ไว้สำหรับวัดเกณฑ์ผ้าเวลาวางผ้านะคะ เพื่อไม่ให้ผ้าบิด ความยาว วัดรวมขอบลงมาเลยค่ะ ตัวนี้สร้างเข้าแบบตามแบบนะคะ ก็วัดรวมมาได้เลยค่ะ จากบนสุด สามสิบหก แล้วก็วัดมาได้เลยค่ะ จากบน สามสิบหก ตีมาค่ะ เป็นความยาวกางเกง หาเส้นเข่านะคะ จากเส้น เป้า กับความยาวจับแบ่งครึ่ง ติ๊กไว้ค่ะ วัดขึ้น สองนิ้ว ตีมาค่ะ เป็นเส้นเข่า ดูในส่วนของปลายขา ปลายขาด้านหน้านะคะ สีสีเนี่ยคือเขาแทรกผ้าเป็นจับเป็นทวิตนะคะ เราก็จะไม่วัดนะคะ เพราะว่าอยากจะต้องแทรกผ้า แล้วก็จะวัดตรงนี้มาถึงด้านข้าง สี่นิ้วสาม มาถึงขาในได้สิบเอ็ดนิ้วครึ่ง สิบเอ็ดนิ้วครึ่งจับแบ่งครึ่งได้เลยค่ะ ห้านิ้วสามกระเบียด วัดมาค่ะ ห้านิ้วสามกระเบียด ห้านิ้วสามกระเบียด เท่ากับสิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะคะ อันนี้เท่ากัน ได้แล้วก็ตีมาได้เลยค่ะ สะโพกมาถึงปลายขา เป็นขาบานแต่บานไม่มากนะคะ วัดค่ะ ส่วนของเข่านะคะ หกนิ้ว หกนิ้วเท่ากัน ตีมาค่ะ ตรงนี้ให้เขา อย่าหักนะคะ ให้เขากลมกลืน ก็ดูในส่วนของกระเป๋า นิ้วครึ่ง วัดเข้ามาค่ะ นิ้วครึ่ง ใช้ไม้โค้งนะคะ ให้เขามีโค้งนิดนึง ด้านหน้าไม่มีเกล็ดนะคะ เขาจะเย็บล็อก จากใต้ขอบลงมาเจ็ดนิ้ว ล็อกอยู่ประมาณนี้นะคะ อันนี้เย็บ อันนี้ตัดแยก เป็นแทรกผ้าเป็นสีนะคะ เล่นเป็นแบบ จับเป็นทวิตแต่ว่าไม่ลึก เขาจะแทรกผ้าอยู่ประมาณสามนิ้วครึ่ง แล้วก็แทรกผ้านะคะ สามนิ้วครึ่ง เล่นสี แล้วก็เย็บลงมาแค่นี้ อันนี้ชิ้นหน้า เสร็จนะคะ ชิ้นหน้า ชิ้นหลังทำอยู่ในแผ่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ไม่มีซิป ก็จะเป็นต่อเท่ากับด้านหน้าเลยนะคะ จากตรงนี้ลงมา สามนิ้ว แต่ยางยืดเนี่ยแค่ตรงนี้นะคะ ยางยืดแค่หนึ่งนิ้วกับหนึ่งกระเบียด ก็เผื่อพับด้านในนะคะ พับเย็บนะคะ แล้วก็เย็บเข้าไป ยางยืด ยางยืดด้านหลังนี่ตัด ตัดสิบนิ้ว เผื่อเย็บอีกข้างละครึ่งนิ้วก็เป็นสิบเอ็ดนิ้วนะคะ ยางหนึ่งนิ้ว กางเกงตัวนี้ถ้าจะ ใส่ได้นะคะ ถ้าดึงยาง ดึงสะโพกขึ้น แบบไม่มีซิปนะคะ สะโพกจะอยู่ประมาณสี่สิบ สี่สิบนิ้วครึ่ง สะโพกที่ใส่ได้นะคะ แต่ตรงตัวเนี่ยสะโพกเขาจะเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเนื้อผ้า แต่ถ้าเราดึงตึงแล้วก็ดึงขึ้นเนี่ย เพราะว่าไม่มีซิปเนี่ยก็ได้ประมาณสี่สิบนิ้ว ดูชิ้นหลัง เป้ายื่นด้านหลัง วัดออกมาสองนิ้วครึ่ง วัดลงครึ่งนิ้ว ตีมาที่มุมค่ะ เป็นเป้ายื่นด้านหลัง วัดเข้านิ้วครึ่ง ตีมาค่ะ เป็นเป้าด้านหลัง จุดนี้นะคะ เราวัดขึ้นหนึ่งนิ้ว ดูในส่วนของเอวด้านหลังนะคะ อันนี้ทำเท่าแบบนะคะ ตามแบบ เพื่อนๆซื้อแบบมาให้ก๊อปนะคะ เราก็แบบนี้ช่างยังไม่มีลงนะคะ เลยเอามาลงให้ เป็นแบบงานขายทั่วๆไป ก็วัดค่ะ สิบเอ็ดนิ้ว กับหนึ่งกระเบียด ก็วัดมาค่ะ สิบเอ็ดนิ้วกับหนึ่งกระเบียด ดูในส่วนของสะโพก เราก็ใช้ตรงปากกระเป๋านี่นะคะ ตรงปลายเนี่ย หาสะโพกด้านหลัง จับตรงๆนะคะ มาที่เส้น สิบสองนิ้วกับหนึ่งกระเบียด ช่วงกระเป๋านะคะ ที่เราวัดจากตัวอย่าง สิบสองนิ้วกับหนึ่งกระเบียด ก็อยู่ประมาณนี้ค่ะ โค้งมาไว้ก่อนค่ะ ดูในส่วนของปลายขาด้านหลัง ได้สิบสี่นิ้วครึ่ง จับแบ่งครึ่งนะคะ ก็เจ็ดนิ้วกับหนึ่งกระเบียด แล้วก็วัดมาค่ะ เจ็ดนิ้วกับหนึ่งกระเบียด เจ็ดนิ้วกับหนึ่งกระเบียด หรือว่าเจ็ดนิ้วกับสองขีดนะคะ ตรงนี้จะเท่ากัน แล้วเราก็ตีมาเลยค่ะ ด้านข้าง ชิ้นหลัง ขาใน วัดออกมาประมาณหนึ่งนิ้วกับหนึ่งกระเบียด หรือดูในส่วนนี้ก็ได้ค่ะ หนึ่งนิ้วกับหนึ่งกระเบียด ลองโค้งดูก่อนนะคะ ถ้าหักตรงนี้จะออกได้อีกนิดนึง โค้งมาค่ะ ขาในชิ้นหลัง ออกมานิดนึงก็ได้ค่ะ ออกมาสองขีด ประมาณหนึ่งนิ้วครึ่ง โค้งเป้าด้านหลัง ใช้ประมาณเส้นสะโพกกับเป้ายื่นด้านหน้า โค้งเป้าด้านหลัง จากมุม ขึ้นมาประมาณ ขาดไปหนึ่งขีดนะคะ หนึ่งนิ้ว ส่วนมากจะไม่เกินหนึ่งนิ้วนะคะ จะอยู่ประมาณ บางทีก็สามก็เบียด ชิ้นหลัง ตามแบบเขาจะเผื่อขอบลงไปเลยนะคะ อันนี้ขอบเท่ากับด้านหน้าสามนิ้ว สามนิ้ว อันนี้คือด้านหน้านี้ก็ตัดต่อนะคะ ตัดต่อ เผื่อขอบไปเลยค่ะ เขาจะลงมาประมาณเนี้ย นิ้วกับหนึ่งกระเบียด นิ้วกับหนึ่งกระเบียด อันนี้ก๊อปชิ้นหน้าหรือชิ้นหลังก็ได้นะคะ ออกไป ก๊อปชิ้นหน้าก็ได้ค่ะ เดี๋ยวต้องไปตัดแยก เสริมทวิตนะคะ เนี่ย อันนี้ต้องเผื่อผ้าอีกประมาณครึ่งนิ้วนะคะสำหรับ อันนี้ที่สร้างเนี่ยยังไม่เผื่อ ตะเข็บเย็บนะคะ เวลาไปวางผ้าตัดต้องเผื่ออีกนะคะ เนี่ยเวลาตัดผ้าเขาก็จะพับ พับประมาณนี้ ยางเขาก็จะย่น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 อยู่ในนี้นะคะ อันนี้ก็ตัดต่อ เหมือนกับตามแบบนะคะ เนี่ย ขอบอันนี้ด้านหน้านี่คือทบผ้าไปเลยนะคะ ด้านในนี่คือทบไปเลย ตรงนี้ทบผ้าไปเลย แต่อันนี้ไม่มีไม่มีกาวนะคะ แต่ถ้าตัดใส่เองจะเสริมกาวให้อยู่ทรงนิดนึงก็ได้นะคะ รีดกาว ถ้าเป็นกาวแบบนิ่มก็รีดได้ทั้งผืนเลยนะคะ แล้วก็ทบไปได้เลย อันนี้ด้านหลังก็จะเป็นแบบ รอยต่อแล้วก็ใส่ยาง ก็จะเย็บกันอยู่ประมาณนี้นะคะ อันนี้ตามแบบที่เขาขายกัน อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ชิ้นหลังชิ้นหน้าวัดเป้าดูค่ะ เป้าสามสิบเอ็ด รวมขอบ สิบสามนิ้วสามกระเบียด สามสิบเอ็ดครึ่ง ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ สิบสามนิ้วสาม เกยไปนิดนึง ไม่ต้องปรับชิ้นบนก็ได้ค่ะ ถ้าก๊อปชิ้นหน้าออกมานะคะ เพราะว่าชิ้นหน้าจะต้องแยก ชิ้นหลังก็ใช้แผ่นนี้ได้เลย แล้วก็ก๊อปชิ้นหน้า ไอ้ที่เกินไปนะคะ เราก็จะมาปิดตรงเส้นสะโพก มัดขึ้นนะคะ มาเกินไปเกือบครึ่งนิ้ว เราก็จะปิด เพราะว่า เส้นเนี่ย เราไม่ได้ฟ้านลงนะคะ เพราะว่าขอบเขาเป็นวางผ้าทบ ถ้าฟ้านลงก็จะไม่ได้ตามแบบนะคะ ก็คือเนี่ยจะต้องเป็นเส้นที่ทบผ้าได้ อันนี้ก็จะเป็นทบนะคะ ก็เลยฟ้านลงไม่ได้ เราก็มาปิดตรงนี้แทนค่ะ เอวด้านหน้าเวลาเดินเขาจะได้ไม่เหลือแบบกระพุ้งกระพุ้งขึ้นมานะคะ ปิด ปิดเฉพาะด้านหน้านะคะ ปิดเป้าที่เหลือ ตรงนี้ไม่ได้ปิดนะคะ เท่าเดิม ก็ปิดเฉพาะช่วงเนี้ย ก็เรียบร้อยนะคะ เป็นแบบตามงานขาย จะออกเป็นแบบ ขาตรงไม่บาน แต่ก็จะกว้างอยู่นะคะ ลองวัดไซส์ขาดู ว่าได้เท่าไหร่ สิบเอ็ด นิ้วครึ่ง ยี่สิบหก นิ้วนะคะ ยี่สิบหก นิ้ว ก็เรียบร้อยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ